ลำบากกันมาแทบตายถ้าถึงตอนสบายอย่าทิ้งกันนะ ให้เธอจดจำเวลา ที่ผ่านมาเราร่วมกันฝ่าฟันลำบากกันมาตั้งเท่าไร ถ้าสบายขอเธออย่าทิ้ง กัน ที่เคยร่วม
Nein, nein, fünfundsiebzig Ampere Stunde. Ja.
Die von Quali
Genau.
แอบถ่ายคุณตากับเด็ก หนุ่ม
Einfach so eine, ja.
เด็กหนุ่มอายุสิบเก้าปีนะเนี่ย มาช่วยงานคุณตา หนุ่มโสดนะยังไม่มีแฟนยังไม่เคยมีแฟน ยายนา ยายนาไม่สบายสองวัน ปวดเอวนะคะทำงานไม่ได้ วันนี้จะลงมาทำงานแล้วค่ะ เด็กหนุ่มเก่งมากเลย ลูกชายของเพื่อนคุณตานะเนี่ย ไม่รู้ล้อเป็นอะไรเนี่ย ล้อรถ มาช่วยงานทางร้าน ลูกชายไม่อยู่ ได้เด็กหนุ่มมาช่วยอีกคนหนึ่ง จบช่างมานะเนี่ย จบช่างรถโดยตรงเลย โสดนะคะ โสด ยังไม่เคยมีแฟนเลย เขาบอกว่าอนุญาตให้ถ่ายได้ แอบถ่ายเด็กหนุ่ม เด็กหนุ่มบอกให้ถ่ายได้นะ หนุ่มโสด อายุสิบเก้าปีค่ะ จบช่าง เพิ่งจบนะคะ เพิ่งจบช่างมา ยังไม่เคยมีแฟนเลยนะเนี่ย เรียนเก่งด้วย ไปละ วันนี้คุณยายนานมาช่วยงานด้วย วันนี้แจ๋ว แจ๋วต้องมาทำงานแล้วค่ะ ไม่ทำไม่ได้หรอก เดี๋ยวคุณตาละวาด อันนี้เป็นรถบ้านนะคะ คุณตาไปได้มาเมื่อวานนี้